สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่นะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับแนะนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆในเซิร์ฟเวอร์จีนกันนะ รายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม ส่วนต่อขยายของแผนที่ Endless Tower นะครับ การเพิ่มส่วนต่อขยายนั้นมันก็จะเพิ่มไปทางด้านซ้ายนะของแผนที่ Endless นะ ก็จะมีการเพิ่มสิ่งก่อสร้างนะครับที่เป็นหอคอยทั้ง 4 หอคอยนะครับ ผมก็เรียกว่าเป็น dungeon ละกันนะ ผู้เล่นนั้นสามารถเข้าร่วมนะครับ ในหอคอยนั้นๆได้นะเพื่อ ชิงรางวัลหรือ เก็บสะสมรางวัลที่ได้รับนะครับในการผ่านหอคอยในแต่ละชั้นนะ เราก็มีตัวอย่างนะครับเล็กๆน้อยๆนะของ gameplay ในหอคอยมาให้ดูกันนะครับนะเพื่อนๆก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับ เมื่อเข้าร่วมเล่นในหอคอยแล้วนะครับ หลังจากผ่านในแต่ละชั้นแล้วเราก็จะได้รับไอเทมที่เป็นรูปดวงดาวมาเก็บสะสมไว้นะ เราก็เก็บสะสมไว้นะครับสำหรับไอเทมที่เป็นรูปดวงดาวนะ เพื่อนำมาปลดล็อกคุณสมบัติ ในแผนผังดวงดาวตรงนี้นะครับนะ สำหรับการปลดล็อกคุณสมบัตินั้นก็ง่ายๆนะ เก็บสะสมไอเทมที่เป็นดวงดาวตรงนี้นะครับให้ครบ ตามที่มันกำหนดไว้นะ คุณสมบัติที่จะปลดได้ก็จะมีพลังโจมตีทางกายภาพ พลังโจมตีเวทมนต์ พลังป้องกันทางกายภาพ พลังป้องกันเวทมนต์นะครับ แม็กซ์พีเป็นต้นนะครับนะ ในส่วน ระดับที่ยังล็อกอยู่นะ ก็คือว่าผู้เล่น จะต้องผ่านหอคอยนะครับ ตามที่มันกำหนดไว้นะ เมื่อผ่านถึงตามที่มันกำหนดนะครับ ตัว ระบบแผนผังดวงดาวนี้นะครับ จะปลดล็อกให้ อัพคุณสมบัติ นะครับ อัตโนมัตินั่นเองนะ ในส่วนของไอเทมนะครับที่เป็นรูปดวงดาวนั้นผู้เล่นก็สามารถ มาคราฟหรือสร้างได้นะครับที่หม้อตุ๋นหม้อต้มตรงนี้นะเพื่อสร้างไอเทมที่เป็นรูปดวงดาวนะครับ มันก็จะมีให้สร้างตรงนี้นะครับนะ แล้วก็จะมีการใช้วัตถุดิบประมาณนี้นะครับนะ สำหรับวัตถุดิบนั้นอนาคตผมไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ ก็รอติดตามข้อมูลในอนาคตละกันนะครับนะ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้สร้างไอเทมที่เป็นรูปดวงดาวนะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นการปรับปรุงในส่วนของระบบคิวนะ ไม่รู้ว่าปรับตรงไหนนะครับนะแต่เบื้องต้น ก็น่าจะเป็นการปรับปรุงของรางวัลหรือไอเทมที่ได้รับจากการทำภารกิจ ในระบบสงครามกีวอร์ทั้งปกติแล้วก็แบบซีซั่นนะครับ แต่นี้นะครับก็ให้ดู ระบบสงครามกีวอร์นะครับที่เป็นแบบซีซั่นก่อนละกันนะ เราก็มาดูว่ารางวัลมันปรับเพิ่มตรงไหนอันนี้เพื่อนๆก็ต้องสังเกตเองนะเพราะว่ารางวัลนี่ ผมก็ไม่เคยได้สนใจหรอกว่า มันปรับลดปรับเพิ่มอะไรบ้างนะครับนะ ผมก็เลื่อนให้ดูนะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ สำหรับรางวัลนี้ก็จะเป็น รางวัลภารกิจนะครับที่ผู้เล่น ทำในสงครามกีวอร์นะครับ ระดับซีซั่นนะที่เป็นฤดูกาลนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ สุดท้ายนะครับก็จะมีการเพิ่มการ์ด จากต่างโลกนะอีกแล้ว ของบอสในบอยลีกนะครับก็จะเพิ่มมา2ใบด้วยกันใบแรกก็จะเป็นการ์ดต่างโลกจากบอสดับเบิลนะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นการ์ดต่างโลกจากบอส ชื่อว่าอะไรวะ โอนบารอนหรือโอนทุกอ่ะไม่แน่ใจนะครับนะ ก็จะเพิ่มมาอีกใบหนึ่งนะครับ ก็มีแค่นี้นะสำหรับ การ์ดที่เพิ่มมาในวอยลีนะ สำหรับรายละเอียดการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จีนก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในขั้นต่อไปสวัสดีครับ